สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวนึ่งสวัสดีค่ะพี่บอกพี่หน่อยสวัสดีค่ะ พอแล้ววันนี้ก็อากาศร้อนแบบร้อนไม่ไหวมากประมาณ 42 43 44 4 40 เท่าไหร่ไม่รู้อะหลายองศาประมาณ 40 องศาแหละทุกคนแต่พี่ไม่มั่นใจว่าองศาเท่าไหร่นะคะวันนี้นะคะเราก็เลยเหมารถน้ำแข็งทั้งหมดที่อยู่ในรถเอามาลงสระให้กับหมาบ้านเราเลยมาดูกันค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยเกือบ40ถุงนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นะคะนี่คือสระน้ำแข็งของเราอันนี้มันไม่ได้กี่ถุงเองอะมันดูเหมือนจะไม่ค่อยเต็มเลยอะนะถ้าให้เต็มแล้วเข้าโรงงานเหรอนี่เข้าไปเลยเข้าไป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 อ้วนเข้าไปเลยเท้าเข้าไปเน่ วันนี้นะคะมันก็จะเย็นฉ่ำนะคะเดี๋ยวรอเขานึ่งมาลงด้วยว่าแน่ๆเขานึ่งมาแล้วเดี๋ยวรอเขานึ่งลง นึ่งเข้ามาลูกนึ่งทางนี้เข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเร็วๆโอ้ยเข้ามาสิ อย่าออกนะ เข้าไปก่อน เข้าไป เข้าไปก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลองลงสระก่อนสระ3 เมตร 80นะคะสระ4 เมตรอันนี้สระนี้เราก็มีขายเหมือนกันนะคะใครสนใจสามารถติดต่อสระได้เลยนะคะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะลองอุ้มเขานึ่งลงไปอย่ากัดนึ่งนะเอ้ย โอ้โห อาญาก็เข้าไปแล้วหมาน้ำแข็งหนึ่งนะคะนี่คือหมาน้ำแข็งเอานึ่งไม่เอาเหรอลูกนึ่งบอกบ่เอายาน ยานว่ะลูกบ่ต้องยานลูก ลงได้เลยลงได้เลยพอดีเลยนะคะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะแนะนำชื่อแต่ละตัวตัวแรกเลยค่ะน้องอาญาโอ้โหสกปรกมากลูกเขารู้เลยอะว่าบ้านเราเลี้ยงให้สกปรกมากลูกคนถัดไปคนถัดไป คนถัดไปมาสั่น น้องน้ำโค้งนะคะน้องน้ำโค้งหูแหว่งนะคะโดนกัด โดนบ้านอื่นกัดนะไม่ได้โดนบ้านเรากัด อ้วนตุ้ยแบบนี้นะคะขาไม่มีแบบนี้นะคะน้องอ้วนตุ้ยนะคะชื่อว่าปารีสแน่ปารีสของเรานะคะปารีสของเราน่ารักลูกตัวต่อไป ไอ้เท่าไอ้เท่าน้องเท้านะคะชื่อว่าเท้า น้ำตาล ข้าวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะลูก ปากกันนี่ อันนี้น้องน้ำตาล และตัวต่อไป น้องสโนสโนลูกสโน โอ้ยไม่มีใครสนใจคุณเลยสักตัวสโนนะคะแล้วก็ ทีออนนะคะ ตัวนี้ทีออนนะคะ ลูกไม่ต้องกัดกันออกมาเลยนี่มาทางนี้ เอาออกมาทางนี้เอาตาลจะกินใช่ไหม จะแย่งกันทำไม กินบุฟเฟ่แย่งกันทำไมลูกเหลือนิวยอร์กนิวยอร์กอยู่บนออฟฟิศนะคะนิวยอร์กไม่มานะคะนิวยอร์กจะชอบอยู่บนออฟฟิศนะคะทุกๆวันจะอยู่บนออฟฟิศกับข้าวนึ่งนะคะหมดแล้วมั้งเอเทนไปไหนวะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้แต่เอเทนออกไปแล้วเหรอไอวี่เอเทนมันวิ่งออกไปข้างนอกเหรอ เอา
มีตัวใหญ่ไหม
เอเทนหายไปไหนอะเอานี่ไง นี่ไง แต่หน้าเหมือนกันเลยแต่กูคิดว่าแฝดน้องเอเทนอันนี้ไปลงน้ำแข็งมานะคะมอมแมมมอมแมมกันสุดขีดเลยนะคะเพราะว่าไปลงน้ำแข็งมาแล้วเมื่อตะกี้นี้นะคะ หมาเมืองน้ำแข็งนะคะ ทุกคนค่ะ เขาอยากรู้ว่าหมาหิมะจะเล่นหิมะหรือไม่เราไม่มีหิมะเราเอาหิมะก้อนใหญ่คือน้ำแข็งไปก่อนละกันนะคะ น่าจะประมาณสักถุงละกี่บาทวะ
ไม่รู้เหมือนกันเดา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 
เอาตายละ สั่งเราไม่รู้ถุงหนึ่งน่าจะประมาณ50 บาท5 1 5 5 2 10 5 3 15ประมาณ 2,000
โอ้
ประมาณ 2,000 พิมพ์ว่าค่าน้ำแข็งอะ วันนี้ทั้งวัน เราให้หมาเล่นเสร็จแล้วเราเก็บไว้ไปกินเบียร์ได้ไหมอะ
ไม่ได้
<laughs> มันเยอะซะเหลือเกิน ใกล้หมดหรือยังคะพี่
อีกยาวไกล10 กว่าลูก
เป็นไงบ้างคะลูกเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ได้ไหมลูก เนาะ เล่นเสร็จแล้วแล้วลูกก็เก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ด้วยได้ไหมอ่ะมันทำยังไงมันละลายหมดอ่ะเราทำไม่ได้อ่ะเนาะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อากาศหน้าร้อน summer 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 ขนาดนี้ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้นี้มาได้เลยอยากให้เด็กๆลองทำอะไรลองเล่นอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะแล้วเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าสถานการณ์ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรไปเรื่อยๆเลยค่ะไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่เขาก็ยังเติมน้ำแข็งแบบไม่หยุดนะคะไปเรื่อยๆเลยอย่าลืมทุกคนค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบาย EP นี้บ๊ายบายเจอกัน EP หน้าบ๊ายบายค่ะ โอ้โหเขานึ่งตกใจ รู้แล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาแบ่งให้ลูก มอสลองเอาเขานึ่งลงไปดิ เย็นไหมลูก เย็นไหมลูก
เฮ้ย น้ำหลุด